สวัสดีครับสำหรับ วันนี้เราจะมาสอนการหาค่า SD นะครับ โดยการใช้สูตรจากเครื่องคิดเลขนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเรากดเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับ ก็กดปุ่ม AC ก่อนนะครับเคลียร์ข้อมูล หลังจากนั้นเราไปที่โหมดนะครับ เลือกโหมดนะครับ ตรงนี้นะ กดลงไปหนึ่งครั้งนะครับ จะขึ้นมาครับ ที่เราจะใช้สูตรนี้ในการเราจะใช้นะครับ หมายเลข 3 คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือตรงนี้นะครับ กดลงไป กดหนึ่งครั้งปุ๊บนะครับ ทีนี้มันจะให้เราทำการเคลียร์ข้อมูลนะครับ ฟังก์ชันที่เราจะใช้ก็คือฟังก์ชันที่ 1 ก็คือตรงนี้ ให้เรากดหมายเลข1นะครับ ข้างล่างตรงนี้นะครับ ผมจะกดหมายเลข1ปุ๊บ หน้าจอก็จะเปลี่ยนไปนะครับปุ๊บ นี่ เราได้ ทีนี้เราก็จะแทนนะครับ อันนี้เป็นฟังก์ชันที่เขาให้มาแล้วนะครับ เราก็จะแทนลงไปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวที่ 1 ผมก็จะพิมพ์เลยนะครับ มันจะขึ้นตรงข้างล่างตรงนี้นะครับ เป็น 9 แล้วก็ใส่จุดนะครับ ตามที่ครั้งทดลองเลยก็จะเป็น 2 1 หลังจากเรากดเสร็จแล้วให้เรามากดเครื่องหมายเท่ากับนะครับ ไปจนครบจำนวนแล้วมันก็จะบันทึกขึ้นไปด้านบนเห็นไหมครับ คราวนี้ตัวที่ 2 ก็จะเป็น 9.12 นะครับ ตัวนี้ปุ๊บ แล้วก็กดเครื่องหมายเท่ากับอีก มันก็จะบันทึกไปด้านบน โอเค ตัวที่ 3 ก็จะเป็น 9.07 นะครับ กดเครื่องหมายเท่ากับอีกปุ๊บ เมื่อกดเครื่องหมายเท่ากับแล้วมันก็จะ เซตค่าไว้ให้เราทั้งหมดแล้วนะครับ ที่เรากดไปนะครับ เกิด cursor ตรงนี้สามารถเลื่อนดูได้นะครับ ถ้าเราพิมพ์ผิดสามารถแก้ไขได้ โอเค เมื่อกดเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นให้เรากด AC ออกนะครับ หน้าปกติ หลังจากนั้นเราจะไปทำการ กดหาค่า SD นะครับ ให้เรากด Shift ตรงนี้นะครับหนึ่งครั้งปุ๊บ กดแล้วปุ๊บ ให้เรามาเลือกนะครับ หมายเลข1ตรงนี้นะครับ กดลงไป ปุ๊บ หมายเลข1ที่นี่มันจะมีนะครับ sum กับ var นะครับ ก็คือตัวนี้ก็คือเราจะเลือกค่า SD นะครับให้เรากดหมายเลข4ตรงนี้ นะครับ ก็กดหมายเลข4ลงไปปุ๊บ ทีนี้นะครับ ค่า SD คือตรงไหนนะครับ นี่ตามสมการก็จะมี n นะครับ x bar นะครับ dx แล้วก็ sx sx ก็คือ SD นะครับ ตัวนี้หมายเลข4ผมก็จะเลือกหมายเลข4ตรงนี้นะครับ ก็กดลงไป ปั๊บพอกดแล้วตอนนั้นนะครับ มันก็จะขึ้นมาเลข0แบบนี้ ลักษณะแบบนี้ พอกดเสร็จแล้วทีนี้ ค่าที่เรากดไปเมื่อกี้นี้ ให้เรากดเครื่องหมายเท่ากับนะครับ มันก็จะได้ค่า SD ทันทีนะครับ เห็นไหมครับพอเรากดเท่ากับหนึ่งครั้งปุ๊บ ค่า SD ตัวนี้นะครับ ก็จะกับ 0.028 นะครับ อย่างข้างต้นที่ผมพิมพ์ไว้นี่ตรงกันนะครับ ตัวนี้ คำนวณครับ 026 นะครับถือว่าใกล้เคียงนะครับ ตัวนี้ก็ 0.026 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น 0.028 จากการคำนวณไว้นะครับถือว่าค่า SD ตัวนี้นะครับ ใกล้เคียง โอเค ถือว่าใช้ได้ครับ โอเคครับ ตามนี้นะครับ